สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ลมแฮงแฮงมื้อนี้ก็ได้ ลมจนว่าสังกะสีเถียงนาก็ จนไปป้าลุงเอ้ย พู้น ลมแฮงอีหลีลมหมุนหมดสังกะสีเถียง อ้าโต ฟังแต่เสียง แฮงขนาด ลมอีหลีลอป้าลุง บรรยากาศอยู่บ้านเฮาฝั่งลาวตอนนี้ เย็น เย็นหาหนาว เย็นหาหนาวพี่น้องบ่แม่นว่าหนาวหาเย็นนะ คันหนาวหาเย็นน่ะสิหมดแล้ว อันนี้เย็นแล้วก็เริ่มเริ่มสิหาหนาว ลมแฮงจนสังกะสี เถียงนาเปิงไปข้างหนึ่ง หมดมื้อหมดวัน เวลาก็สิไปปล่อย งัวกินน้ำบัดนี้ ยามแลง หลังจากผูกไว้บ่ปล่อยเพิ่นแล้ว เครียดแฮง ย่างไปหาจนว่า ขาลอยขาหยัง ก็เลย ผูกไว้เนาะ ลมโตนทง วงวงวงเลย ป๊าด เพราะว่าลมแฮง แก้งัวก่อนพี่น้อง บรรยากาศ เย็น หนาวดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย แสงแดดก็บ่มี ที่แท้ยังบ่ทันได้ค่ำ ก็บ่มีฮอดแสงแดด เราก็ สี่โมงแลงเนาะ สี่โมงแลง มาเรือนแล้วบัดนี้ อิหยังลูก สิโจมไปเฮ็ดหยังอะน่ะ อิหยังลูกอิหยัง นั่นแหละพู้น โอ้ยเนาะ เอ้า เล่น เล่นเบิ่ง ถิมถิมถิม อืมน้อยนั่นแหละ เอาตัวน้อยนั่นแหละ เอาผ้าพันคอให้ก็บ่ บ่ให้มัดป้าลุงเอ้ย แก้ออก พันอัน เอาผ้าพันคอก็เนาะ เดี๋ยวนี้หมวกก็บ่อยากใส่อีก ใหญ่แล้วเพราะว่าหมวกก็บ่อยากใส่ ผ้าพันคอก็บ่เอา สิไปไสเดี๋ยวนี้ โอ้สิเป็นกรรมกรบ่ล่ะ สิเป็นกรรมกร เออ กรรมกรน้อย สิเป็นกรรมกรน้อยแล้ว ป้าลุง ท้าวกรอยากเป็นกรรมกรน้อยแล้ว สิไปตากหยังสิไปตากหยัง หือ คือสุกไปเรื่อยๆแท้ อืม ยกบ่ขึ้น โอ้ยกขึ้นเก่งเก่งเก่งระวังระวัง เก่ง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 ยกส่วนก็ขึ้น พูน นี่ งาม เช้าๆอย่าเล่นอย่าเล่นขี้ดินสิเข้าตา คักบ่ คักบ่อยู่หั่นน่ะ คัก คักอีกโอ้ หยังลูก โดย เออ ไปเอาเองโลด เด้อ อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด หยัง เอามาเฮ็ดหยังอะน่ะ บาย อย่าเฮ็ด เอาไว้ลูกเอาไว้ เอาไว้เอาไว้ โดย เล่นเฮ็ดหยัง เล่นเฮ็ดหยัง บ่ก่อน รถก็เมื่อยขี่แหละ มาเล่นหินบาดนี้ แม่นบ่ ผ้าพันคอก็บ่พัน หมวกก็บ่ใส่ใหญ่เลย มาตากลมโอ้ยลมมาเลียหลอ อืมเข้าตาเจ้าของนะ อย่านอนลงไป หม้องอยู่ หม้องอยู่ของเพิ่น บ่แม่นสิอยู่ต่ำต่ำเด้พี่น้องเอ้ย อยู่สูงสูงโลดได้ อืม อิหยังลูก เลย ตามภาษาอยู่ผู้เดียว เล่นไปเรื่อย เมื่อยอันนั้นแล้วก็เล่นอันนี้เมื่อยเล่นอันนี้แล้วก็เล่นอันนั้น ฮ้องหาแม่แล้ว ไปหาแม่แล้วบัดนี้ แม่แม่แล้วไปแล้ว เต็มอยู่เฟืองเลยงัวเฮาก็ได้ สิได้ไล่ไปผูกแล้วพี่น้องบัดนี้ ค่ำแล้วเนาะ ผูกยามนี้ก็สิผูกส้นๆไว้แน่ บังลมแน่มันหนาว ลมแฮงหนาว งัวควายก็หนาวคนก็หนาว คันแม่นเราบ่ผูกมันก็สินอนในกองเฟืองนี่แหละ แต่คันให้มันนอนในกองเฟืองนี่มันผัดขี้ใส่เฟืองมันสิบ่กิน ต้องไปผูกให้เป็นระเบียบเนาะ ไว้ให้กินอีกเฟืองก็ได้ ทั้งงัวทั้งควายกินแต่กี้เฟืองกองบักใหญ่แป๊บเดียวสิหมดเลย มักขนาดได้งัวเฮาควายเฮานี่เฟืองนี่ กินกินอะดี ของลางคนน่ะบ่ได้กินได้นี่นะป๊าดโต มักกินขนาดเฟืองนี่ ปะปะพอแล้วมื้อใหม่จะกินใหม่ไป เขารักเขารัก มื้ออื่นจะกินใหม่ ไป คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี